อุ้ยตัวนี้แถว2ไม่มีแต่มันได้อยู่ มันไล่ยังไงวะเนี่ย <laughs> เล่นตั้งนานเล่นไปเล่นมางงเองสภาพ มาสวย360โอ้โห มันต้องอย่างนั้นแหละเขาดู โอ้โหได้มา500เลย ช็อตนี้ combo เดียว โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอาวันนี้ก็อยู่ที่เกมยากุซ่า PG นั่นเองนะครับผมทุน200นะวันนี้นะฮะก็ มาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไปลุยกันเลย let's go นะครับผมแล้วก็ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมมา โบ๊ะบ๊ะไปอย่างนั้นเลยครับผมท่านผู้ชมบึ้มสวย10 บาทนะครับผมไว้2ตัว ไหลไปอีกนั่นแหละครับผม นั่นแหละนะฮะ70มา ยังไปได้อีกนะครับผม สวย บึ้มสวยอย่างนั้นแหละมา ไหลไปนั่นแหละครับยังอยู่สวย ไหลยาวๆนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะ big win ไปดิครับผมท่านผู้ชม มาแบบตึงๆนะฮะท่านผู้ชมนะครับผม กำไร100 กว่าบาทนะครับผม มาดิคนดู เว้ยล้างกระดาน คูณ14สวย77 บาทนะครับผมท่านผู้ชม เอาไปครับผมมา มันต้องอย่างนั้นแหละนะฮะท่านผู้ชมนะครับผม mega win นะครับผมท่านผู้ชมนะฮะ สวยๆนะฮะ bet 3 บาทไปเลยนะครับผม กำไรเรามา200 กว่าบาทแล้วจะ300แล้ว รอชมเลยนะครับผม ลุยยาวๆลุยยาวๆท่านผู้ชม ลุยยาวๆท่านผู้ชม ลุยยาวๆท่านผู้ชม คูณ6ไป9 บาทเองเหรอโอ้โหเกินนี่ครับผมท่านผู้ชมนะฮะสแกนอีก2 ตัว 2 ตัวหรือ3 ตัว2 ตัวขาด1 ตัว เบ็ด5ไปเลยครับผม มา สวย อุ้ยตัวนี้แถว2ไม่มีแต่มันได้อยู่ มันไล่ยังไงวะเนี่ย <laughs> เล่นตั้งนานเล่นไปเล่นมางงเองสภาพ มาสวย360โอ้โห มันต้องอย่างนั้นแหละเขาดู โอ้โหได้มา500เลย ช็อตนี้ combo เดียว มาดีกำไร 1,000 แล้วคนดู ไหลไปก่อนครับผม สวยอุ้ย เอาไปอีก นั่นแหละคูณ10โอ้โหหวานเจี๊ยบโมเยลคนดู760 บาทเนี่ยครับผม บึ้มสวย270 บาทครับผม มาอีกแล้วครับผมท่านผู้ชม สวยๆงามๆนี่ครับผม มาลุยกันต่อยาวๆเรื่อยๆนี่ครับผม460มาดิ โบบากันไป โบบากันไป ไหลไหม ไหลครับผมมา คูณ8สวยเลยครับผม เอาดี เอาดีท่านผู้ชมมา โชว์โหโชว์ตึงครับผมท่านผู้ชม262 บาท โบบานไปอีกเนี่ยฮะ สวย57 บาทนะครับผม มาดีครับผม90นะฮะ โอเครู้เรื่องนี้ผมก็คนดูนะฮะวันนี้ก็ Yakuza PG นะครับผมก็ได้มา 3,300 บาทเลยนะครับผมก็ถือว่าคุ้มแล้วนะฮะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันจะได้มีกำลังใจในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมท่านผู้ชมสวัสดีครับ